คลิปหนึ่งยามเย็นพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็ได้ ก็คือเก่าเหมือนเดิม กับบรรยากาศพี่น้อง ก็มาตอบคำถาม FC แหละ สำหรับคนที่ถามเข้ามาบอกว่า ปุ๋ยรับรวงเนี่ยใส่สองรอบได้ไหม เพิ่นว่า <laughs> โอ้ยเนาะ จักสิว่าแนวใด คือผมเคยพูดไปแล้วเด้พี่น้อง หลายคลิปแล้วด้วย ไอ้เรื่องการใส่ปุ๋ยรับรวง ใส่ไปแล้วข้าวไม่งาม ใส่ไปแล้วข้าวนี่เหลืองเหมือนเดิม ใส่ไปแล้วนี่ข้าวมันเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นอะไรประมาณนั้นนะ คือจั่งผมเคยเว้าไปแล้วพี่น้อง ว่าการใส่ปุ๋ยรับรวงเนี่ย หลายคนเนี่ยยังเข้าใจผิด ยังกังวลว่า คือความเข้าใจน่ะ ใส่ไปแล้วคือข้าวต้องเขียวไง ข้าวไม่เขียวคือข้าวไม่สวย ข้าวไม่เขียวคือข้าวที่อะไรนะ ขาดสารอาหารอะไรประมาณนั้น <laughs> แต่ในความเป็นจริงคือเราใส่ไปแล้วก็ไม่ต้องไปใส่ซ้ำหรอกพี่น้อง โดยเฉพาะไอ้ช่วงที่สำคัญแบบเนี้ย ช่วงที่รับรวงแบบเนี้ย ผมเคยพูดไปแล้วแหละว่า คือการใส่ปุ๋ย การทำนาปีเนี่ย ถ้าเราได้พลาดแล้วเนี่ย เราจะไม่มีโอกาสแก้ตัว อย่างเช่นอะไรล่ะ ก็อย่างเช่นสมมุติว่า ถ้าเราไปใส่ปุ๋ยรับรวงไปแล้วแบบเนี้ย ใส่ปุ๋ยเกินขนาดอะไรแบบเนี้ย ตอนแรกนึกว่าข้าวมันยังไม่ได้กินไง มันยังไม่เห็นผลใช่ไหมล่ะ ก็เลยอัดซ้ำลงไปอีก แล้วทีนี้ก็คิดดู ปุ๋ยบวกปุ๋ย แล้วพอช่วงที่เขามันถอดฮวงบาดนี้ ช่วงที่ข้าวถอดรวงน่ะ อะไรจะเกิดขึ้น ต้องมอง ณ จุดนี้ด้วยพี่น้อง ต้องมองจุดนี้ด้วย ไม่ใช่ว่าใส่วันนี้ พรุ่งนี้ มะรืนนี้ ข้าวมันจะ เขาเรียกว่าข้าวมันจะกินอย่างเห็นรวดเร็วทันตา มันบ่แม่นพี่น้อง ผมเคยพูดแล้วแหละ ปุ๋ยเนี่ย ปุ๋ยแต่ละชนิด มันเขาเรียกว่าหน้าที่การทำงานมันไม่เหมือนกัน มันมีปุ๋ยละลายเร็ว ปุ๋ยละลายช้า ก็อย่างเช่น <coughs> ปุ๋ยละลายช้านี่ก็อย่างเช่นปุ๋ยสูตร 15 15 15 นี่พี่น้อง ปุ๋ยสูตร 15 15 นี่ มันจะค่อยๆปลดปล่อยเด้พี่น้อง ปุ๋ยเขาเรียกว่าปุ๋ยคอมพาวด์เนาะ ปุ๋ยคอมพาวด์คือปุ๋ยปั้นเม็ด รวมทั้งสามแร่ธาตุเข้าไปในเม็ดเดียวกันเนี่ย คือปุ๋ยชนิดเนี้ย <coughs> มันจะมีราคาแพงสักนิดนึง แต่ว่าสำหรับการใส่ปุ๋ยในนาข้าวที่มันมีน้ำ โดยเฉพาะนาน้ำลึก นาน้ำไหลอะไรแบบนี้ ผมว่าปุ๋ยสูตรที่มันละลายช้าเนี่ย มันจะเหมาะสมกว่า เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่เราไปใส่ปุ๋ยที่มันเป็นเม็ดที่ละลายช้าเนี่ย มันจะค่อยๆปลดปล่อยสารอาหาร เพราะฉะนั้นเนี่ยข้าวมันก็เลยค่อยๆพี่น้อง ค่อยๆเขียว ค่อยๆงามขึ้นมา เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปรีบร้อน ไม่ต้องไป อะไรมากมายพี่น้อง เฮาใส่แล้วก็ใส่ ใส่แล้วก็ใส่ไป คือไม่ต้องไปอะไร เขาเรียกว่าอะไร ไม่ต้องไปเร่งเร้า ไม่ต้องไปใส่เพิ่ม ไม่ต้องไปลงทุนเพิ่มอิหยังมากมายหรอกพี่น้อง เพราะว่ามันคือช่วง คือถ้าข้าวมันงาม ถ้าสมมุติว่าถ้าข้าวมันงามอย่างนี้อยู่แล้วนี่ เฮาปุ๋ยรับรวงเนี่ย เราไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้พี่น้อง เฮาบ่จำเป็นต้องใส่ก็ได้ เพราะว่าอะไร คือข้าวมันงามอยู่แล้ว แนวใดแนวไหนมันก็ได้ผลผลิตอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องไปเร่งเร้า ไม่ต้องไปจะใส่ปุ๋ยเพิ่ม จะบำรุงอะไรมากมายพี่น้อง ไม่ต้องขนาดนั้นพี่น้อง การเฮ็ดนาผมเคยพูดไปแล้วว่าการทำนาในปัจจุบันเนี่ย มันต้องอิงกับต้นทุน ผมเคยพูดแล้วนะ ต้องอิงกับต้นทุน ไม่ใช่ว่าทำไปโดยจะเอาข้าวงาม จะเอาข้าวสวย โดยไม่ได้คิดถึงเรื่องต้นทุน ปุ๋ยตอนนี้ก็แพงพี่น้อง ค่าปุ๋ย ค่าน้ำมัน ค่าเกี่ยว ค่าขน โอ้ย แพงพี่น้อง โดยเฉพาะมุกดาหารเนี่ย ค่าเกี่ยวเนี่ย ไร่ละพันพี่น้อง ไร่ละพันเลย มันบ่ได้ถูกๆ เด้ แล้วถ้าเรามาบวกค่าปุ๋ยลงไปอีก เอา มาบวกค่าปุ๋ยลงไปอีก มันจะขนาดไหน เอา ปุ๋ยก็อย่างต่ำก็ต้องมี 800 นะ 400 500 600 บ่มีแล้วเดี๋ยวนี้พี่น้อง ปุ๋ยเคมีนี่ อันนี้คืออย่างยูเรียนี่ เอา อย่างยูเรียนี่ 800 กว่าพี่น้อง 800 800 กว่า เผลอๆ บางพื้นที่เนี่ยกระสอบละ 900 พุ้นน่ะ เห็นบ่ มันคือเป็นการเพิ่มต้นทุนพี่น้อง เป็นการเพิ่มต้นทุน เพราะฉะนั้นใครที่ใส่ปุ๋ยไปแล้ว ข้าวไม่งาม ข้าวไม่เขียวน่ะ ไม่ต้องไปทำอะไรมันพี่น้อง บ่ต้องไปเฮ็ดหยังมัน มันคือโค้งสุดท้ายแล้ว เหมือนที่ผมเคยพูดไปแล้วแหละว่า คือช่วงเวลาที่มันสำคัญ ช่วงเวลาโค้งสุดท้าย โดยเฉพาะหลังจากที่เราใส่ปุ๋ยรับรวงไปแล้วเนี่ย พยายามอย่าไปแตะต้องต้นข้าว อย่าไปเฮ็ดอิหยังมันพี่น้อง เพราะว่าถ้าสมมุติว่าถ้าเราลงไปเดินเหยียบย่ำ ลงไปเฮ็ดอิหยังก็แล้วแต่น่ะ ไป อย่างสมมุติว่าถ้าลงไปแล้วนี่ มันเปรียบเสมือนเป็นการไปแหวกช่องลมช่องไฟ ให้ลมมัน ให้ข้าวมันเกิดช่องว่าง พอข้าวมันเกิดช่องว่างเนี่ย โดยเฉพาะนาหว่านเนี่ยพี่น้อง มันลมมาเนี่ยพี่น้อง พอมันลมมาเนี่ย มันจะเสี่ยงที่จะล้มพี่น้อง มันเสี่ยงที่จะล้ม เพราะฉะนั้นนี่ ใส่ปุ๋ยรับรวงใส่แล้วก็แล้วไปพี่น้อง บ่ต้องไปเฮ็ดหยังมันดอก เหมือนที่ผมเคยพูดนั่นแหละ ก็มี FC คอมเมนต์เข้ามาถามบอกว่าอยากจะบำรุงอันนั้น อยากจะบำรุงอันนี้ ฉีดพ่นปุ๋ยทางใบนู่นนี่นั่นอะไรได้ไหม มันเฮ็ดได้หมดเลยพี่น้อง มันทำได้หมดแหละ แต่ทีนี้มันต้องบวกต้นทุนไงพี่น้อง คือถ้าพี่น้อง ทำข้าวเพื่อที่จะขายเมล็ดพันธุ์อะไรแบบนั้น อันนั้นน่ะ ถ้าเราคิดว่าเราบำรุงไปแล้วน่ะ คิดว่ามันคุ้มทุน คิดว่ามันได้เพิ่ม อันนั้นก็ทำไปพี่น้อง แต่ถ้าคิดว่าทำข้าวเอาไว้กินเฉยๆ เอาไว้กินซื่อๆ อันนั้นคือไม่ต้องไปลงทุนอะไรมากมายพี่น้อง เอาให้มันได้ทุนคืนก็พอ คิดง่ายๆแค่นี้พี่น้อง อย่าไปคิดเด้อ เฮ็ดนาแล้วสิหวังผลกำไร มันถามว่ามันเป็นไปได้ไหม มันเป็นไปได้ แต่ว่ามันเป็นไปได้ยากพี่น้อง เพราะว่าเนื่องด้วยปัจจุบันเนี่ยมันต้นทุน เรื่องต้นทุนมันสูงพี่น้อง โดยเฉพาะช่วงนี้ก็คือข้าวนาปังก็ไม่เป็นราคาเนาะ นาปังก็ไม่เป็นราคา แต่ตอนนี้เนี่ยนาปีก็ยังยืนพื้นอยู่ที่ 15-16 บาทอยู่พี่น้อง 15-16 บาทอยู่ สำหรับข้าวมะลินะเนาะ มะลิ 105 เนี่ย ตอนนี้นี่ 16 บาทพี่น้อง 16 บาท 15-16 บาท แล้วแต่พื้นที่ บางพื้นที่ก็ 16 บาท คือจั่งบุรีรัมย์ ผมเมือบ้านเมื่ออาทิตย์ 2 อาทิตย์ก่อนก็ 16 บาท แต่ทางผมผ่านมาทางไอ้ร้อยเอ็ด สารคาม แถวนี้ก็ 15 บาท 50 15 บาท 90 มันแล้วแต่พื้นที่ด้วยเนาะ แต่เฉลี่ยก็อยู่ประมาณ 15 บาท 16 บาท เพราะฉะนั้นก็ต้องมองถึงต้นทุนด้วยพี่น้อง มองต้นทุนด้วย โดยเฉพาะปีนี้นี่ ผลที่เขาคาดการณ์นะพี่น้อง เขาคาดการณ์นี่ อินเดียนี่คือเขาสิกลับมาส่งออกข้าวอีกพี่น้อง เพราะฉะนั้นเนี่ยคือลำพังราคาข้าวของเรามันไม่เป็นราคาอยู่แล้ว แล้วมาบวกกับคู่แข่งที่จะออกมาสู่ตลาดโลกนี่ มันยิ่งจะหดหายไปพี่น้อง เพราะฉะนั้นนี่ ผมคิดว่าอย่า เขาเรียกว่าทำข้าว อย่าไปลงทุนอะไรมากมายพี่น้อง อย่าไปลงทุนอิหยังมากมาย มันโค้งสุดท้ายแล้ว ปล่อยได้ก็ปล่อยพี่น้อง เพราะว่าถ้าเราจะไปเร่งรีบลงทุน มันเจ็บโตมา มันสิผิดหวังพี่น้อง คืออย่างปีไหนนะพี่น้อง ปีก่อนนู่นเนาะ ปี 66 เนาะ ปี 66 นั่นแหละ ที่ไอ้ 65 หรือ 66 ไม่แน่ใจ ที่อินเดียเขาอะไรนะ งดส่งออกข้าวนะ ที่ผมก็บอกว่า โอ้ย ปีนี้จะเป็นราคาเป็นราคาแน่นอน เพราะว่าประเทศอินเดียเขางดส่งออกข้าวเนาะ ก็ผมก็ทุ่มเทมากปีนั้นนะพี่น้อง แต่ผลสุดท้ายแล้วนี่ พอถึงช่วงเวลาเก็บเกี่ยวจริงๆ เนี่ย จาก 15-16 บาทนะ มันลดลงมาเหลือ <coughs> 12 11 12 10 บาทคือเก่าพี่น้อง เพราะฉะนั้นเนี่ย การทำนานี่อย่าไปลงทุนอิหยังหลายพี่น้อง เอาแค่ว่าให้มันเท่าทุน ให้มันเท่าทุนให้ได้ มันจะอยู่ได้พี่น้อง ต้องคิดเบิ่งต้นทุนเด้อพี่น้องเด้อ คือถ้า เขาทำนาแล้วรวย เขาก็รวยไปหมดบ้านหมดเมืองแหละพี่น้อง เพราะฉะนั้นนี่ การทำนา เฮาอย่าไปคิดลงทุนหลายพี่น้อง คิดแต่ว่าให้มันได้ทุนคืนก็พอแล้ว มันสิไปรอด มันสิอยู่ได้ ไม่งั้นน่ะ ยิ่งทำนา ยิ่งจะหมดนา ยิ่งจะเป็นหนี้กว่าเก่า มันสิหนักกว่าเก่าพี่น้อง ก็เล่าสู่กันฟังแล้วกันพี่น้อง เล่าสู่กันฟัง อาจจะไม่มีสาระอิหยังมากมาย คิดซะว่าแลกเปลี่ยนความรู้ แลกเปลี่ยนประสบการณ์กันน่ะเนาะ ก็โอเค ประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวมันสิมืด มันสิค่ำ เดี๋ยวฝนมันสิมานำอีก โอเคครับ